ตอนน้ำพระราชหฤทัยปลายฟ้าตราบขุนเขา
อ้าวเด็กๆเหนื่อยไหม
เฮ้ย ครับ
วันนี้ออกเดินทางแต่เช้าเลย
เหนื่อยฮะแต่ยังไหวฮะ
จริงใจก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะแต่ก็ไหวนะคะ แต่ตอนนี้ขอพักก่อนนะคะ
จ้าได้จ้ะ หมอมณีครับเด็กๆขอพักก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเดินทางต่อ
จ้ะพักก่อนก็ได้จ้ะ นี่ก็เดินมายังไม่ได้หยุดพักเลยนะ
คุณหมอมณีใจดีแถมเก่งด้วยนะคะ เดินมาตั้งนานยังไม่เห็นคุณหมอรู้สึกเหนื่อยเลยอะ
จ้ะ จริงๆก็มีเหนื่อยบ้างเหมือนกันนะแต่ยังมีชาวบ้านที่รอการช่วยเหลืออยู่ เราคงมาเหนื่อยแค่นี้ไม่ได้นะจ๊ะ แล้วทำไมคุณหมอถึงมาเป็นแพทย์อาสาในหน่วยแพทย์พระราชทานล่ะฮะ หมอก็อยากเดินตามรอยพระยุคลบาทของในหลวงและหน่วยงานแพทย์พระราชทานนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในโครงการพระราชดำริของพระองค์ด้วยนะจ๊ะ เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร ได้ทอดพระเนตรชาวไทยภูเขาที่เจ็บป่วยไม่สามารถเดินทางมารักษาในเมืองได้พระองค์จึงดำริให้มีหน่วยแพทย์พระราชทานขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่เจ็บไข้ในท้องที่ห่างไกลโดยมีแพทย์พยาบาลตามโรงพยาบาลของจังหวัดต่างๆร่วมคณะปฏิบัติงานหมุนเวียนกันไป
โตขึ้นหนูอยากเป็นคนเก่งๆอย่างคุณหมอบ้างจังเลยค่ะ
เอาละพวกเราพักดื่มน้ำกันก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเราต้องเดินทางกันต่ออีกนะ
ฮะ
ค่ะ
เฮ้กระติกน้ำของเราหายไปไหนเนี่ย ไวๆเห็นกระติกน้ำสีแดงของเราไหม เฮ้ยไวๆนั่นมันกระติกน้ำของเรานะ
ไม่ใช่
เฮ้ยออกมา
ไม่ใช่
โอ้ เฮ้ย ไวๆกินหมดเลย ทำไมมากินของเราล่ะของไวๆก็มี
ของไวๆมันหมดตั้งแต่เริ่มเดิน5 นาทีแรกแล้ว
แต่ไวๆก็ยังมากินของเราหมดเนี่ยนะ
ไวๆก็เหนื่อยเหมือนกันนะเดินทางมาตั้งไกลอ่ะ
ไวๆจะเหนื่อยได้ยังไงเล่าไวๆบินมานะ
คือ
เอาเถอะเอาเถอะ
แบบว่า
ใฝ่รู้ดื่มของอาก็ได้นะ เดี๋ยวเราต้องไปกันต่อแล้วล่ะไม่อยากถึงหมู่บ้านเกินเที่ยงน่ะ
ไวๆ หมูนี่รู้สึกว่าไวๆอ้วนขึ้นนะ
ไวๆอ้วนขึ้นเหรอ ไม่มั้งไวๆดูแลหุ่นดีจะตายไม่อ้วน
นี่มานี่ รู้สึกว่าชาวบ้านแถวนี้จะชอบกินนกอ้วนๆย่างนะ
อุ้ย
ก็ไม่มีอะไรหรอกแค่อยากเตือนไว้อะ
จริงเหรอ ชาวบ้านอยากกินนกอ้วนจริงเหรอ ต้องลดหุ่นต้องลดแล้ว ออกกำลังกาย สำรวจหมู่บ้านซะหน่อย มันมีใครจ้องเราอยู่นะ เอ๊ะ หรือว่าเรื่องที่ใฝ่รู้เล่าให้ฟังจะเป็นความจริงนะเนี่ย ว้าว ว้ายว้ายว้ายเป็นลิงตูดแดงนะไม่ใช่นกอ้วนน่ากินลิงตูดแดงกินไม่อร่อยหรอกนะไม่อร่อยไม่อร่อยไม่อร่อย
เฮาชื่อมั่วแตะ อย่าให้คุณลีตู่แดไปช่วยคุณตา คุณตาป่วยมากบ้านเฮาอยู่ท้าไร่หาจากหมู่บ้านมะเลย
อะไรนะ ตาของนายไม่สบายมากโอ้เดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของไวไวเอง
ใช่
อาการแบบนี้ต้องได้รับการผ่าตัดด่วนเลย
ไม่เป็นไร หมู่บ้านนี้อยู่ในส่วนหนึ่งของยูโซกสทช.เดี๋ยวจะติดต่อผ่านดาวเทียมประสานให้ส่งฮอมารับตัวคุณตาไปที่โรงพยาบาลเลยนะ
ใฝ่รู้จริงใจมาช่วยหมอปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้คุณตาก่อนนะ
ฮะ
<laughs> ดีจ้ะ เดี๋ยวหมอจะใช้โทรศัพท์ผ่านดาวเทียมของยูโซสอบถามอาการคุณตาจากโรงพยาบาลที่คุณตารักษาประจำอยู่ด้วยเพื่อเป็นการประเมินเบื้องต้นในการรักษาคนไข้จ้ะ
ครูตาของมั่วแต๊จะไม่เป็นไรจีจีนะฮะ
<laughs> ไม่เป็นไรแล้วจ้ะ คุณตาน่ะอยู่ในมือหมอปลอดภัยแน่นอน
ขอบคุณนะครับครูหมอ
<laughs> ดีนะที่คราวนี้มียูโซ่ช่วยเอาไว้ถึงได้ช่วยเหลือทันการ เอ๊ะว่าแต่ว่าความดีครั้งนี้ต้องยกให้ไวๆนะ <laughs>
เอ้ย โอ้ยสงสัยเราจะอ้วนไปอย่างที่ไฟรู้บอกเป็นแน่
ขอบคุณนะฮะคุณลีตูแด
ฮะ ลิงตูดแดง หมดแรงจะไปราวีกับใคร
ว่าแต่คุณอาฮะ อะไรคือยูโซ่ฮะ
อ๋อ ยูโซคือ การจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มโอกาสให้ประชาชนได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารโดยการจัดให้มีบริการศูนย์อินเทอร์เน็ตชุมชนขึ้นเพื่อให้เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้ประชาชนในพื้นที่ชนบทได้รับการช่วยเหลือซึ่งได้แก่คนพิการเด็กและผู้สูงอายุอย่างคุณตาของม่วนแต้นี่แหละ ยูโซจึงช่วยลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการเทคโนโลยีสารสนเทศได้ และยูโซก็เป็นส่วนหนึ่งที่น้อมรับกระแสพระราชดำริของในหลวงมาปฏิบัติตามเพื่อประโยชน์ของพี่น้องชาวไทย และนี่คือหนึ่งในน้ำพระราชหฤทัยของพระองค์ที่มีต่อพวกเราชาวไทยทุกคน
อืม เออแล้วกสทชล่ะฮะ
กสทช.ก็คือคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ แต่อาจจะยังไม่เล่าในตอนนี้หรอกนะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าอาจจะเล่าให้พวกเราฟังอย่างละเอียดเลยละ
ฮะขอบคุณฮะคุณอา
หนูตัดสินใจแล้วค่ะ
จริงใจตัดสินใจอะไรอ่ะ
จริงใจอยากเป็นหมอแบบคุณหมอมณีและจะมาเป็นแพทย์อาสาตามรอยพระราชดำริด้วยนะ
อ๋อ
เหนื่อยนะเนี่ย
ใครกันที่คอยค้นคว้าให้ชาวไทยตั้งแต่เริ่มมาให้เรามีช่องทางค้นหาสื่อสารค้นคว้าและแบ่งปัน ดาวเทียมที่ลอยบนฟ้าอินเทอร์เน็ตอยู่บนนภาผู้กลุยทางผู้เพียรค้นหาคนนั้นก็คือนายหลวงเพราะจันกอยเริ่มปลูกสร้างรากฐานให้คนไทยจนวันนี้ใกล้ไกลไร้กังวล เพราะมีท่านคอยชี้ทางแก้ปัญหาในทุกชุมชนการสื่อสารก้าวไกลและมั่นคง ท่านคือพ่อหลวง แห่งการสื่อสาร ผู้วางรากฐานการสื่ สารของไทย ท่านคือนายหลวง บิดาแห่งการสื่อสารของไทย ให้พวกเราก้าวไปไกลพัฒนา